สวัสดีครับ บริษัทสยาม Perfection จำกัด และเว็บไซต์ ไทโฟนเทค ดอท คอม ขอแนะนำแบตเตอรี่สำรอง Pisen ขนาด หมื่นห้าพัน มิลลิแอมแปร์อาว ก็เป็นรุ่นใหญ่ของ Pisen เลยนะครับ รุ่นนี้มีช่องออก สอง ช่องขนาด หนึ่ง แอมแปร์และ สองจุดสี่ แอมแปร์ สามารถใช้ได้กับทั้งโทรศัพท์มือถือและแท็บเล็ตต่างๆ และก็มีช่องชาร์จไฟอยู่ทางขวาสุดนะครับ แบตเตอรี่สำรองนี้สามารถที่จะเปิดเครื่องได้โดยการกดสัมผัสเบาๆ เพื่อเป็นการเปิดเครื่อง นะครับ และเมื่อสัมผัสเบาๆอีกครั้งหนึ่งประมาณสัก สองถึงสาม วินาทีค้างไว้เนี่ย เครื่องก็จะปิดการทำงานโดยอัตโนมัติ มีระบบป้องกันครบครัน ไฟตกไฟเกินความร้อนสูงไม่ระเบิดแน่นอนนะครับ เมื่อเราเสียบสายชาร์จเข้ากับโทรศัพท์มือถือและสัมผัสเบาๆที่ปุ่มเปิดเครื่อง เครื่องก็จะทำการจ่ายไฟชาร์จให้กับโทรศัพท์มือถือทันทีนะครับ และเมื่อเต็มแล้วก็จะตัดระบบโดยอัตโนมัติ เป็นการปลอดภัย อย่างเต็มที่ให้กับผู้ใช้นะครับ รุ่นนี้สามารถชาร์จพ่วงได้ หรือมีระบบที่เรียกว่า Smart Charging โดยการเสียบกระปุกชาร์จเข้ากับแบตเตอรี่สำรอง และเสียบสายจากแบตเตอรี่สำรองเข้าโทรศัพท์มือถือ ระบบจะทำการชาร์จไฟให้กับโทรศัพท์มือถือก่อน เมื่อเต็มแล้วก็จะชาร์จไฟให้กับแบตเตอรี่สำรอง เมื่อทุกอย่างเต็มแล้วก็จะตัดไฟโดยอัตโนมัติ เป็นการปลอดภัยกับทุกคนนะครับ ทุกครั้งที่เลือกใช้โทรศัพท์มือถือที่ดีก็ต้องเลือกแบตเตอรี่สำรองที่ดี เลือก Pisen นะครับ